สบายดี สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้สาวจ่อยพามาชมบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี สวัสดีหมดซุหม่องซุบ่อนเด้อจ้า มาชมบรรยากาศรอบๆ นำสาวจ่อยเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมติดตามช่องสาวจ่อยสาวลาวเนาะ ขอบใจหลายๆ เอ้า <laughs> ไปฮับชมกันเลยจ้า บรรยากาศยามแลงๆ พี่น้อง มืดฟ้ามืดฝนบ่ มืดอากาศหนาวเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละ อากาศยามแลงๆ พี่น้องเอ้ย มาชมบรรยากาศยามแลงๆ นำกันเด้อ บรรยากาศงามๆ เด้อพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามแลงๆ ตะวัน ตะเว็นค่อยค่ำพี่น้องเอ้ย ตะเว็นค่อยค่ำยามแลง ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ อากาศหนาว เทิงฟ้าก็สิมืดๆ คือมืดฝนหรือมืดหนาว บรรยากาศยามแลงๆ ฝากกดไลค์กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดติดตามสาวจ่อยสาวลาวแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้เนาะ ขอบใจหลายๆ นี่ก็สิเป็นบ่อกุ้งพี่น้อง บ่อกุ้งแต่บ่ได้เลี้ยงกุ้ง อันนี้น้องโชค ว้า น้องโชค น้องโชคเล่นน้ำเหรอครับ น้องโชคเล่นน้ำพี่น้อง เล่นน้ำบ่อกุ้ง <laughs> เล่นน้ำในบ่อ แต่บ่มีกุ้งดอกพี่น้อง น้ำบ่ได้เลิก น้ำตื้นๆ หนึ่ง ยืนดูหำ ยืนอยู่ น้ำเลิกบ่ ยืนเบิ่งดูเพียงใด หั่น บ่ฮอดแอวซ้ำ น้ำเพียงหัวเข่า <laughs> น้ำเพียงหัวเข่า น้ำบ่ลึก เย็นไหม บ่หำ เย็นบ่น้ำ เย็นหรืออุ่น เย็นบ่ แล้วอาบมื้อวานนี่มันคืออันนั้นจ้ะ คืออุ่นจ้ะ แดง แดงสิลงแล้ว เห็นน้องโชคหลิ้นน้ำก็อยากลงนำแล้ว มื้อแลงเพิ่น ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย 5-6 โมงแล้ว 5-6 โมงแล้ว ตะเว็นค่อยค่ำยามแลง ตะเว็นงามๆ ตะเว็นใกล้สิตกดินนะ งามๆ งามบ่พี่น้อง อากาศยามแลงๆ มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ น้องโชคหลิ้นน้ำ อากาศค่อยค่ำยามแลง งามๆ เด้ ท้องฟ้ายามแลงงามๆ คลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ